ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับถ้าไม่นับวันพฤหัสกับวันศุกร์ นะครับสองวันตรงนี้ในสัปดาห์หน้าถือเป็นสัปดาห์ที่ดีทีเดียวของชาวลัคนาราศี กันย์ เหตุผลเพราะว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นดาว พฤหัส ดาวเกตต่างก็เล็งไปยังลัคนาราศีกันย์นะครับและพฤหัสกับอังคารก็เป็นคู่สมพลเล็งไปยังลัคนาราศีกันย์นั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ในเรื่องของงานจะได้รับความสำเร็จอย่างดี แต่ไอ้สองวันที่ผมบอกไว้ต้องระวังก็คือนะครับวันพฤหัสและก็วันศุกร์มันเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายครับ นะครับระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็การขับรถขับราถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปไหนไกลหรือจะเดินทางข้ามจังหวัดหรือไปต่างจังหวัดไกลๆถ้างดได้ผมก็ว่าควรจะงดนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ในสัปดาห์หน้านั้นนะครับดาวเจ้าตัวของคุณยังอยู่ในเรือนมรณะก็นี่ไงล่ะถึงบอกว่าต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งอย่างอื่นไม่มีอะไรต้องห่วงเรื่องการเงินการทองก็ยังมีกินมีใช้อยู่แต่ก็ต้องเอ่อ ระมัดระวังเรื่องรายจ่ายที่มัน over budget ไปนิดนึงพยายามควบคุมเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีถึงแม้ว่าการเงินจะยังเข้าดีอยู่แต่ก็จำเป็นที่ต้องดูในเรื่องของเอ่อรายรับรายจ่ายให้มันสมดุลมันมันอ่านไว้เหมือนกับว่าคือดาวเจ้าเรือนการเงินมันก็ไปอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำอันนี้คือมันดีแต่มันไปอยู่เรือนมรณะด้วยหรืออีกนัยหนึ่งชาวลัคนาราศีกันย์อาจต้องใช้จ่ายเงินไปกับการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนรอบตัวหรือของตัวเองก็ได้นะถ้าจะแปลความหมายแบบนี้ชาวกันย์ฟังแล้วชัดเจนอยู่แล้วล่ะนะครับ วันจันทร์และวันอังคารเป็นสองวันที่ดีติดต่องานใดๆก็จะมีความสำเร็จได้ผล นะเอ่อไปคุยงานไปคอนแทรคอะไรก็แล้วแต่ได้ผลดีแทบทั้งนั้นเลยนะครับวันพุธอาจจะหงุดหงิดใจในเรื่องของงานนิดนึง พฤหัสศุกร์นะครับสองวันนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ไปแล้ววันเสาร์อาทิตย์สองวันนี้ก็จะ happy ขึ้นมีความสำเร็จ happy ขึ้นแล้วก็หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะครับอย่างไรก็ดีนะครับซินแสหมิงขออธิบายให้ฟังเพิ่มเติมตรงนี้ว่าในสัปดาห์หน้านั้นนะครับชาวลัคนาราศีกันย์เองนะดาวนะครับดาวอาทิตย์นะไปโยกกับอังคารและอังคารเล็งลักอยู่ เรื่องความรักเรื่องคู่ครองต้องพยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วอย่าอารมณ์ร้อนใส่กันนะครับไม่เช่นนั้นแล้วมันจะมีปากเสียงมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ง่ายแล้วเหมือนกับเป็นสัปดาห์ที่จะมีความหึงหวงจุกจิกเรื่องบ้าๆบอๆอะไรกันก็ไม่รู้อาจจะเป็นปากเสียงได้เหมือนกันส่วนคนที่ยังโสดก็จะมีคนมาชอบพอมาถูกใจแต่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเช่นถูกใจกันแต่แม่งอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศอะไรอย่างเงี้ยโอกาสเจอกันก็ยากอย่างดีที่สุดคือได้ คุยกันทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กเท่านั้นโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี